สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามารีวิวของกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย วันนี้เป็นไก่ทอด ไปแกะดูเลยก่อนนะ วันนี้เป็นไก่ทอด
เป็นเมนูใหม่นั่นเองนะคะ
เมนูใหม่นะครับ ครู่นะครับ โอ้โห ถุงแกะยากมาก ขอโทษด้วยนะครับ มือไม่ว่างครับ เป็น
ไว้
combo set นะครับ combo set
มีซอสมาให้ด้วยนะคะแต่เร
นะครับ combo set ไก่ทอดมักเก็ตไก่นะครับ ซื้อมาจาก
าไม่กินซอสนะคะ
เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ถึงก็มีอะไรอีกนะซอส
มีซอสมา2อันนะคะ
มีซอสมา2อัน นี่กล่องจะเป็นอย่างนี้ครับ แต่ว่าท่านผู้ชม ไอ้นี่ผมก็ <laughs> เวฟมานานแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วย <laughs> นะครับ ก็นะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมผมแนะนำก่อนนะ ถ้าซื้อมาแล้วท่านผู้ชมต้องกินเลยนะครับ เพราะว่า อันนี้มันเป็นกล่องอะไรนะ กล่องกระดาษนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นกล่องกระดาษแล้วก็
มันจะพอง่ายเนาะ
มันเป็นกล่องสี่เหลี่ยม
ครับ ถ้าซื้อมาแล้วก็กินเลยนะครับ ถ้าไว้นี่ เมื่อกี้ผมแกะออกจากถุงเนี่ยมีน้ำเลยนะครับ ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
มีน้ำด้วย นะครับ มีน้ำที่ว่าเขาเวฟนะครับ มันมีเวลาเขาไปเวฟมันจะมีไอน้ำ ออกมาเนาะ ก็ เดี๋ยวเรามา อันนี้ ผมซื้อมานะครับ ราคา 49 บาทนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ราคา 49 บาท นะครับ แต่ว่า ผมว่าจะกินด้วย แต่ว่ารีวิวด้วย แต่ว่าขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าผม กินไปด้วยเนี่ย ถือกล่องไปด้วย ผมก็ มันไม่ได้เห็นบรรยากาศนะครับ ต้องขออภัยด้วย อ๋อ เดี๋ยว ไว้คลิปหน้าเลยกันนะครับ เดี๋ยวถ้าผม มีขาตั้งกล้องเมื่อไหร่เดี๋ยว เราสองคนค่อย
เดี๋ยวจะมากินให้ดูทานให้ดูนะคะ
เดี๋ยวมากิน ครับ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ผมใช้มือถือเนาะ ก็ อีกมือหนึ่งถือกล่องหนึ่งก็ถ้ากินไม่ได้ทุกคนจะไม่ได้เห็นหน้าผมนะครับ อ่ะ
ยังไงก็ติดตามกันได้ที่ช่องวิมลรัตน์ Official และช่อง
วานัส Official นะครับ สามารถ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ เหมือนทุกคลิป นะครับ ถ้า ถ่ายไปกล้องไม่ตรงเพียงใดขออภัยนะครับ เพราะว่าผู้ถ่ายก็เป็นผู้พิการทางสายตาเนาะ เราก็ สองคนก็เป็นผู้พิการทางสายตานะครับ บางอย่างก็ถ้าถือไม่ตรงบ้างต้องขออภัยนะครับ เอาวันนี้ ครับ ผมมาขอลาท่านผู้ชม ไปเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ